ครับมาลองหมายน้ำไหลดูบ้างครับ ลองตีดูครับ <laughs> ใส่เหยื่อเลย ลอง Shadow Rap ดูครับ ดำลึกนิดหน่อย มาแล้วครับกระสูบครับ โอ้ มากระสูบครับหาปลาย่างครับ ไม่รู้จะได้ตัวหรือเปล่าเดี๋ยวเอาขึ้นมาก่อน แปลงๆครับแปลงๆกัดเลย มาครับ โอ้ ปลากระสูบครับไซส์งามครับ <laughs> โอเคครับไซส์ใช้ได้ครับไม่ถึงก็ใหญ่มาก กำลังกินครับกำลังกิน Shadow Rap Jack Deep ครับตัวนี้
ครับ งาน Rapala Shadow Rap Jack Deep นะครับ ขนาด 5 นิ้วครับ
ครับลอง แฝงดูต่อครับ ที่ลองแฝงดูครับกัดเลยครับ ลองตีดูครับ ครับลองหยิบตัวนี้ออกมาดูครับลิโต้ครับ ลองอีกตัวหนึ่งครับเมื่อกี้มันดำตื้นไปหน่อยครับ ลองเอาลงลึกอีกนิดนึง Rapala ลิโต้ ครับลองเคาะตีดูครับ ครับสรุปว่าตรงนี้ก็มีอยู่ตัวเดียวครับ หมายนี้ครับเดี๋ยวลองไปดูตรงอื่นบ้างครับเดี๋ยวปลาที่ได้เอาทำกับข้าวครับเดี๋ยวตรงนี้ก็ย้ายหมายครับ เดี๋ยวลองดูอีกหมายนะครับตรงนี้ก็ Shadow Lab Solid Chat นะครับ มาลองตรงนี้ดูบ้างครับสรุปว่าโดนเป็ดเกี่ยวมือครับ <laughs> โอ้ยเลือดออกเลยครับปวด ครับบีบเลือดออกมาแล้วครับ แต่ว่าผมใช้ใบเบญจมาศนะครับในการหยุดเลือดครับ นี่ครับ ต้นอย่างนี้ครับ <laughs> โอ้ แม่ ปวดเลย อย่างปวด โอเคครับ โอ้โหมาเห่าบาน ลองดูครับ ช่องน้ำไหล นี่ครับผม นี่ก็ปลากระสูครับ ที่ได้มาครับเดี๋ยว ผ่าท้องครับเดี๋ยวย่างครับ ผ่าท้องก่อนครับ ปลาย่างครับนี่ปลามาย่าง เกลือครับลองเกลือ เอาละครับมื้อกลางวันครับเรียบร้อยครับขึ้นมาแล้วครับปลาย่างครับ จากเตาร้อนๆครับ สุกเรียบร้อยครับ สีสวยน่ารับประทานนะครับ ไปกินกับส้มตำครับรสเด็ดครับ ลองชิมปลาย่างกันครับ เปลี่ยนด้านมาตรงนี้ครับใกล้ๆครับ ปลาย่างกับข้าวเหนียวครับ แซ่บ จากไปตกมาได้ครับ สดจากคลองครับ ลองชิมดูเลยครับเนื้อตรงแก้มก่อนเลย ครับอ๋อสุกๆครับ เนื้อหวานๆครับกินกับข้าวเหนียวครับ เล็บดำไปนิดนึงครับ <laughs> ทำตามครับ ปลาย่างโรยเกลือครับ ปลาเกลือ เนื้อหวานๆนุ่มๆครับ ย่างกำลังดีครับน้ำไม่แห้งเกินครับนะฮะ ครับ เนื้อกินครับหนังกำลังสวยๆแล้วครับเกรียมแล้วครับ กรอบหวานครับ ปลากระสูบก็มีก้างในเนื้อแซมครับกินต้องระวังก้างครับ ใจเย็นๆครับปลาที่นี้ ค่อยๆกินใจเย็นๆครับ โอ้โหร้อนๆเลยครับ กินได้ทั้งตั้งแต่หนังยันเนื้อข้างในเลยนะครับ โอ้แล้วเนื้อมันมากครับ โอ้โหก้างทั้งนั้นเลยครับ ต้องระวังก้างเอาก้างออกก่อน ร้อน โอเคครับ หวานหวานมันๆครับ เดี๋ยวทานข้าวครับทานข้าวกับส้มตำ มื้อกลางวันนี้ครับ ตกมาก็ย่างเลยแล้วก็ทำเลยครับ จบคลิปเพียงเท่านี้ครับ